สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดีสวัสดีงามๆนะคะวันนี้วันที่31นะคะสิงหา64พรุ่งนี้ก็วันที่1กันยา64เป็นวันที่ทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวเลขนะคะของช่องสาวดำพารวยเจียนจิตพรทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ชาแนลทั้ง3ช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่อง ที่ อยู่คู่กับ FC มา ร่วม2ปีนี้แล้วนะคะแล้วก็ตัวเลข ก็จะ มาบอกท่านตามที่ท่านเรียกร้องมาก็คือเอาเลขพ่อปู่แม่ย่าในสวนธรรมนะคะมาทำเป็นเลข3ตัวนะคะแต่สาวดำบอกไว้ก่อนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็สาวดำก็ไม่ได้การันตีนะคะว่ามันจะต้องเข้าแต่มีความมั่นใจ นะคะแล้วก็อีกอย่าง ข้อที่1สาวดำก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนข้อที่2ถ้าออกหามไม่เข้าถ้าออกเบิ้ลไม่เข้าเพราะสาวดำจะตัดทั้งเบิ้ลทั้งหามออกเพราะไม่ชอบนะคะ ทีนี้ส่วนตัวเลขนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับตัวเลขหรือชอบตัวเลข ที่มันมีใน3ตัว ในจำนวนเลข6ตัวหรือว่าเลข7ตัวนะคะเลข7ตัวเลข6ตัวถ้ามีเลขที่ออกใน ท้าย3ตัว ลอตเตอรี่ของรางวัลที่1นะคะรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวนะคะถ้าหากว่าไปจับเอาอีตัวที่มันมี3ตัวที่ออกอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้มันออก750ใช่ไหม เราจับมาทั้งหมด7ตัวนะคะ7ตัวอาจจะเป็น4 8 9 6 5 0อย่างเงี้ยไม่มี7ก็คือไม่ถูกนะคะ หรือว่า750 9 1 4 6ตัวนะแล้วก็มี8มาอีกตัวหนึ่ง คือไม่มีศูนย์นะคะคือไม่มีเลขภายใน3ตัวไอ้ที่มันออกอะ <laughs> ก็คือไม่เข้านะคะ ทีนี้แฟนคลับก็เรียกร้องมาเอาเป็นอันว่าทำความเข้าใจก่อนว่าคนที่ชอบก็ดูนะคะคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไม่ต้องแคปเอาไว้นะคะไม่ต้องไปใส่ใจเท่านี้ก็คือจบเรื่อง ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประการฉนี้ในแลนะคะ <laughs> นะคะถ้ามันมีเลข3ตัว ถ้ามันมีเลขที่ออกเลขท้าย3ตัวในจำนวน6ตัวของรางวัลที่1นะคะถ้ามันมีเลข3ตัวเนี่ยท้าย อยู่ในสูตร ที่สาวดำทำเนี่ยก็หมายถึงว่ามันก็โป๊ะเชะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะเอาเป็นว่าสาวดำก็ทำใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ดูใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันทีนี้ก็มาดูได้เลยค่ะสาวดำทำให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะอาจจะมีรอยลบรอยรับมั่งเพราะว่านะคะ <laughs> เขียนผิด นะคะสาวดำก็จะมาให้ท่านดูนะคะอย่าเพิ่งบ่นว่าไม่เห็นตัวเลขเลยกล้องมันมีสองกล้องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะกรุณาอ่านนะเพราะว่าสาวดำ มันไอกระดาษมันเต็มนะคะนี่นะคะ เลขพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้เลขพ่อปู่ศรีสุโธ จับมาทำ เป็นสูตร3ตัวเนี่ยนะคะ นี่นะได้ตามนี้เอาแคปเลยนะคะแคปเลย นะคะ แล้วนี่ก็คือเลขที่ พระอาจารย์ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันนะคะว่าเขามาเขียนให้เลยค่ะว่าเลขออกตัวเนี้ย เนี่ยนะคะโอเคแคปไปแล้วเนาะ โอเคจ้ะโอเคเนาะ เราก็จะได้เอา ไว้ให้ดูเนาะค่ะทีนี้มากล้องตัวนี้มา กล้องตัวนี้มานะคะท่านผู้ชม กล้องตัวนี้มาดูเลยค่ะ นี่คือเลขที่พระอาจารย์ฝันว่าหวยออกตัวนี้นะคะเมื่อคืนนี่ ฝันว่าออกตัวนี้นะคะแล้วนี่คือเลขสูตรของสาวดำที่ทำให้ตามแฟนคลับเรียกร้องตาม TFC เรียกร้องนะคะนี่อ่านด้วยนะคะ สาวดำเอาเลขพ่อปู่องค์อาจารย์ดอกไม้และพ่อปู่ศรีสุโธ มาจับทำเป็นเลข3ตัวนะคะพ่อปู่ศรีสุโธให้8 6 0และ15พ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้ให้9 7 1แล้วก็59เห็นไหมคะเอามาจับใส่กันแล้วมันได้7ตัวก็มาทำเป็นเลข3ตัวนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้อง ไปใส่ใจนะคะเราชอบตัวไหนก็ ซื้อเราไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะคนที่ไม่ถูกคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไป ใส่ใจนะคะไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ใจ <laughs> เนาะถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ นะคะ ตอนนี้สาวดำก็กำลังจะสวีวีวี เข้าไปในตลาดนะคะ เข้าไปในตลาดค่ะ นะคะตอนนี้ก็มาถึงบ้านโคกสูงพรุ่งนี้สาวดำว่าจะต้องมีคนดวงดีถูกรางวัลแน่นอนนะคะ ถูกรางวัลแน่นอนสาวดำมั่นใจว่าอย่างนั้นนะคะเอาเป็นนั้นว่าให้ FC ของสาวดำถูกก็แล้วกัน นะคะเพราะ FC สาวดำนี่ใจดีใจงามใจกุศลทุกคน สมกับอยู่สายบุญทุกคนเลยค่ะ ถูกน้อยถูกมากเมื่อวานนี้โอ้ยน่าชื่นชมยินดีเนาะ เลขฮานอยเข้าโอ้โห นะคะ เข้า3ตัวขั้นเทพก็เข้า3 7 4ขั้นเทพนะคะแล้วก็เข้า74แล้วก็เข้า70แล้วก็เข้า10แล้วก็เข้า75นะคะสาวดำให้ไปเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับ ลูกทีมนะคะอย่าลืมนะคะว่าตัวเลขไม่มีใครหรอกค่ะที่จะให้ถูกทุกวี่ทุกวันนะคะฮานอยนะคะหวยใหญ่ก็เหมือนกันล่ะค่ะนะ เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันค่ะไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะคนทำก็อยากจะให้ถูกอยากจะให้ถูกนะคะ คนทำ คนซื้อก็อยากจะถูกอยากจะถูกอยากจะถูกเหมือนกันเลยค่ะทั้งคนทำทั้งคนซื้อ เพราะฉะนั้นแล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าว่ากันนะคะ คนคิดนี่ก็คิดนะคะ นะคะคิดถึง FC ของสาวดำทุกคนค่ะ อยากจะให้ภาวนาให้FC ของสาวดำถูกทุกคนค่ะไม่ว่าจะถูกน้อยถูกมากก็ขอให้ถูกแต่อย่าให้ถูกน้อยค่ะ นะคะก็อยากจะให้ถูกเยอะๆทุกคนค่ะเพราะทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจช่วยสาวดำ นะคะช่วยสาวดำทำสวนสร้างสวนทำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปถึง ตรงไหนสาวดำก็ถ่ายให้ FC ดูทุกช็อตนั่นแหละค่ะดูทุกอันค่ะ เมื่อวานนี้ไปปลูกกล้วยร้อยหลุม100 ต้น นะคะ แล้วก็ สาวดำก็มี FC บอกนะคะว่าคุณแม่ทำไมไม่เอาทุเรียนมาปลูก เอามาปลูกค่ะงามงาม แล้วพออยู่ๆมัน ก็ค่อยเหี่ยวลงค่อย คล้ายๆกับถ้าเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะงามมากค่ะแต่พอเวลาฝนหมด พอเริ่มถูกแดดทางอีสานเนี่ย สาวดำว่ามันเกี่ยวกับอากาศด้วยนะคะ อากาศคงจะไม่ได้ มีทางเดียวถ้ามีเงินนะคะสาวดำก็อยากเพราะสาวดำชอบทุเรียนมาก นะคะก็ ต้องทำไอ้นั่นค่ะต้องทำน้ำอะไรนะน้ำพ่นน่ะ ต้องมีแท้งใหญ่อยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ปล่อยน้ำให้มันพ่นเป็นฝอยๆอ่ะ หมายถึงหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยนะคะเขาถึงจะอยู่ได้ เพราะว่าหน้าร้อนบ้านเรานี่ อากาศมันร้อนมากมันก็ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะมันร้อนแบบ เผาไหม้เลยแล้วอีกอย่าง ดินทางอีสานเนี่ย มันก็เป็นดินที่ไม่ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ใช่ดินดำอ่ะนะ ทางใต้เป็นดินดำดินล้วนดินดีทางอีสานมันเป็นดินแดงมีหินมีทรายมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสาวดำก็เอามาปลูก3รุ่นแล้วค่ะเรียบร้อยหมดทั้ง3รุ่นเลยท่านผู้ชม แล้วก็เอาสตอมาปลูกก็งามงามช่วงหน้าฝนค่ะ 3-4 เดือนต้นเท่าแขนเนี่ย ไอ้ทุเรียนน่ะสาวดำก็ดีอกดีใจ โอ้ยพอสักหน่อยเขาก็จะเป็นของเขาเองอะค่ะแต่ไม่มีอะไรกัดรากนะสาวดำดึงขึ้นมาดูน่ะแต่คล้ายๆกับว่าเขา เขาไม่ถูกกันกับอากาศ แล้วเขาก็ไม่ถูกกันกับดินอะไรประมาณนี้แหละ แสดงว่า สาวดำคิดว่าถ้าหน้าฝนเขางาม ก็มีทางเดียวจะต้องตั้งแท้งน้ำใหญ่ แล้วก็ปล่อยน้ำ นะคะทำน้ำมัน เป็นโปรยเหมือนฝนตกอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวดำว่าเขาคงจะชอบแบบนั้นน่ะเนาะ สาวดำก็จะลองอีกสักครั้งหนึ่งไว้ให้มีตังก่อนท่านผู้ชม ไว้ตังก่อนค่ะ ไว้ให้หมดโควิด นะคะ ออกไปหาทำมาหากินได้เนาะ ตอนนี้ก็ประคองแค่ชีวิตอยู่เฉยๆนะคะ พระอาจารย์ก็ โอ้ยเป็นไอ้นั่นค่ะ เป็นปวดท้องเป็นจุกแน่นท้องเสียท้อง ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณคุณแม่ นะคะ ที่ส่งยามาให้พระอาจารย์ นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนท่านอยู่ที่ถ้ำนาคาอยู่ที่ วัดภูน้อยท่านก็ต้มกินตลอดนะคะ ทีนี้มาทางนี้สาวดำก็ไม่มียาแบบนี้นะคะ เพราะว่า อาจารย์บอกว่าต้องให้แม่บุญธรรมของพระอาจารย์นะคะ ส่งยาต้มมาให้ เมื่อวานนี้สาวดำก็ไปหาซื้อปิ๊บ เพราะว่าทางพี่สาวเขาไอ เป็นหลายโรคเนี่ยเขาก็กินหายค่ะ แต่ว่าเขากินยาอะไรมั่งไม่รู้เขาซื้อมาจากไหนมั่งไม่รู้แต่ว่ามันเยอะมาก แล้วก็มาต้มมาเคี่ยวต้มเป็นวันเป็นคืนเลยเคี่ยว แล้วก็เทน้ำกินแบบกินแทนน้ำเลยอ่ะ พี่สาวกินน่ะ แกเป็นโรคไอ้มะเร็งอ่ะหายเป็นปิดทิ้ง พี่สาวสาวดำเป็นเนี่ยผมร่วงหมดเลยไม่มีเส้นผมแม้แต่เส้นเดียว ต่อมาก็เป็นมะเร็ง ลงเต้านมอีกได้ตัดนมทิ้งอีกพี่สาวสาวดำน่ะ แต่ว่าแกเป็นคนที่ไอ้คลำของนะคะ ว่ากำของอ่ะ ไม่แตะอะไรเลยค่ะ แกกินข้าวกับเกลือกับไข่กับไอ้ไม่ขอโทษจ้ะกินข้าวกับเกลือกับปลาปิ้ง ก็จิ้มน้ำพริกแค่นี้แหละค่ะ เอาน้ำพริกผงโรยกับเกลือแกก็จ้ำกิน แล้วแฟนคลับทราบไหมคะว่าพอต่อจากนั้นมาไอ้ผมแกเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นมาแกก็มีชีวิตอยู่จนเฒ่าทุกวันเนี่ย ซึ่งไม่น่าจะรอดนะคะ นั่นแหละก็เป็นเพราะว่าแกคลำของได้ค่ะ ไม่แตะอะไรเลยแกกินแบบนั้นมาประมาณ 20-30 ปี เดี๋ยวนี้ผมแกก็เต็มไปไหนมาไหนได้ตลอดค่ะ พี่สาวกับพี่สาวแท้ๆของสาวดำนะคะ ทีนี้อย่างพระอาจารย์นี่ไม่ใช่เป็นโรคมะเร็งค่ะ แต่ว่าเป็นหลายโรค เป็น โอ้ยเป็นทั้งโรค พระอาจารย์บอกนะว่าเป็นโรค เป็นโรคหัวใจโต แล้วก็เป็นโรคตับ ท่านบอกเมื่อเช้าเนี่ย โอ้ยแล้วก็เป็นอะไรนะเป็นความดัน แล้วก็เป็นโรค3 4 5โรคในตัวพระอาจารย์นะคะ โอ้ย แต่ก่อนสาวดำก็เคยที่ว่าจะไปเอาพระอาจารย์ไปโรงพยาบาลน่ะแต่ก่อนเนาะท่านก็ไม่ไปตอนที่ท่านอยู่วัดภูน้อยน่ะ พอได้มาอยู่กับสาวดำนี่หลายเดือนแล้วก็ถึงมารู้ว่าท่าน มีโรคภัย เยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยสาวดำก็ เนาะ แบบ เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีสาวดำก็ไม่ค่อยมีค่ะคือได้มีแต่ขอ FC ค่ะ FC ส่งมาให้ได้ไปซื้อข้าวได้ซื้อกาแฟ ซื้อ เดี๋ยวนี้ท่านก็บุหรี่ท่านก็สูบ ท่านก็จากเมื่อก่อนท่านสูบวันละ3 ซองเนาะเดี๋ยวนี้ท่านก็สูบวันละซอง สาวดำว่าก็ว่ายังหนักไปอยู่นะวันละซองน่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขนาดเลิกมาจากวันละ3 ซองเหลือวันละซองนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ แต่ในใจสาวดำก็อยากจะให้ซองนึงได้สัก3 วันอะไรประมาณนี้แหละเพราะว่าท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่าง เวลาท่านเป็นอะไรมานี่สาวดังโอ้ขอโทษจ้ะเวลาท่านเป็นอะไรมาสาวดำตกใจแล้วก็เครียดมากเลยแบบเครียดตกใจแล้วเครียดเพราะว่า ก็ไม่มีใครเนาะไม่มีใครอ่ะมีแต่พี่แต่น้องสาวดำก็มีแต่คนลำบาก สาวดำก็ลำบาก นะคะเมื่อวานนี้ไปกดดู บัญชีของพระอาจารย์น่ะเหลือตังค์อยู่85 บาท พอดีพี่ อะไรนะพี่ทิพย์สุคน จะส่งมาได้ประมาณสัก10 วันแล้ว นะคะ2,000ท่านก็ให้ไปกดมาซื้อของใช้ท่านนะคะของใช้ส่วนตัวท่านแต่ว่าท่านไม่ได้บอกเพราะว่าท่านสั่ง อันให้หลานสั่งซื้อให้ ในเขาเรียกอะไรในเว็บในอะไรนะคะ ของใช้ส่วนตัวท่านน่ะนะคะแบบว่าสาวดำถามท่านก็ไม่บอก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ อาจจะเป็นอะไรเนาะเป็นอะไรไม่รู้ที่ว่าใส่แล้วมีกระเป๋าเยอะๆนะคะเขาเรียกแต่ว่าเสื้อก็ไม่ใช่ <laughs> นะคะนั่นแหละค่ะสาวดำก็เลยมาคุยให้ FC สาวดำได้ฟังกัน ก็อยู่กันลำบากท่านผู้ชม โอ้แฟนคลับของ FC ของสาวดำเนี่ยลองถ้ามีโชคมีลาภลองถ้ามีตังค์เนี่ยโอ้ยพากัน ส่งให้เพื่อมีเงินได้ ซื้ออยู่ซื้อกินตอนนี้ก็มีข้าวสารก็มีเยอะอยู่นะคะเพราะว่า FC ส่งมาให้ 2,000 2 คนแล้วก็พี่รถสุคนส่งมาให้อีก นะคะที่ว่า 5,000 6,000 น่ะสาวดำไปซื้อข้าวมา6 ถุงนะคะ นะคะ พอกินได้อีกเป็น10วันนู่นแหละ อีกเป็น10วัน20วันนู่นแหละค่ะ ก็มีแต่อันอื่นละไม่มีสาวดำก็ไม่มีค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็ไม่มีค่ะ พี่น้องทุกคนก็มาช่วย ปลูกโน่นปลูกนี่โน่นนี่นั่น ในสวนธรรมก็มีแต่พี่น้องลูกหลาน มาช่วยมาดูมาทำค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละค่ะ นะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ